สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องโชควิเชียรฟาร์มคือเก่านะครับ มื้อนี้ ก็มายามกำจรชัยฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ พามาอัปเดต งัวเพิ่นครับ ลูก yz หนึ่งหนึ่งหก ทศพลนะครับ นี่ได้สามเดือนแล้วครับ มาเบิ่งกัน เบิ่งกันเนาะครับว่าเพิ่นสิใหญ่ซ้ำใดเนาะครับ อัปเดตลูกงัวเขา ทศพลนะครับ ก็สิมาเบิ่ง ตัวผู้น้อยที่มันเป็นลัมปีสกินตอนนั้นนะครับว่าอาการเพิ่นเป็นจังได นี่นะครับ เป็นรอยขวางนะครับ พายุเขาก็ออก นะครับ แข้งขาใหญ่นะครับนี่สามเดือนแล้วครับ สีสันกับ บ่ถึงกับแดงปานไหนนะครับ แต่ว่าก็สวยครับ เนื้อหนังมังสากำลังฉีบมาครับ นี่ พามาเบิ่งข้างขางนี่ครับ เขาไปว่าใดครับ ยานเพิ่นส้นครับ อึ๊บ เออปีนขอบกันครับ นี่นะครับ อ่า นี่ครับ ย่นย่นๆนะครับ นะครับแม่เพิ่นก็ค่อนข้างจะโซ่งนะครับ ลูกดูดนม อ่า สวยนะครับ น้องมันนี่นะครับ ลูก ทศพลนะครับ yz หนึ่งหนึ่งหก ก็จากด่างแน่น้อยหนึ่งครับ อายุสามเดือนนะครับ นี่ครับ เนื้อหนังมังสากำลังสิมาครับนี่ เครื่องดำครับจิ้มกระดำ โอ้ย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 ให้ปีนลงแล้วครับ คิดหูกับโบดน้อยหนึ่งนะครับ หู เออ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  ครับ เอาเบิ่งข้างหน้าครับครับ สมหรือเปล่าตัวนี้แม่มันสมหรือเปล่าครับ อ๋อยังบ่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ หลังกำลังสิแตกนะครับ ลูกทศพลนะครับ ข้อ ต่างข้อ ย่านนะครับเนื้อหนังย่นนะครับ เดี๋ยว ย้ายไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งตัวมันเป็นลัมปีสกินมามันเป็นจังไดนะครับ อ่า น้องมันนี่ กินยาดีนะครับ มันนี่มันนี่ สีสันก็สวยนะครับ ใครอยาก ได้ก็ มาต่อรองเพิ่นนะครับพิกัดก็อยู่ บ้านหนองแหนะครับ ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับกำจรชัยฟาร์มเนาะ ครับดาก จะพามาเบิ่งถ่ายครับถ่าย ถ่ายโอเคนะครับสี แข้งขา ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเอื่อยเพิ่นครับ อัปเดตตัวอาการตัวเป็นลัมปีสกินนะครับอีกครั้งทีครับถอดหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นแม่ อุ๊บโอ้ย ท้องนะครับ เอาตัวนี้ท้องจักเดือนแหละ ตัวนี้ก็ท้อง บาเซียหนึ่งหนึ่งหกคือกันนะครับสามเดือนนะครับ งามงามครับ ติดโบสถ์นะครับนี่นะโบสถ์ ครับหูดำ หญ้าดีครับ นี่ครับ ผู้บ่าวน้อยของเราครับนี่โอ้ย รอดตายมาได้ครับนี่ ตุ่มกันยัง เอาได้เศร้าครับนี่ ผู้บ่าวน้อยของเราครับ ผ่านมาเดือนกว่าแล้วครับเกือบสองเดือนแล้วนี่ โส้มเนี่ยนะครับแต่ว่าก็แผลเริ่ม สีรุดแล้วครับการรักษา แต่แผล ตกเกล็ด ซื่อๆนะครับ ครับขนปง กินยาได้ปกติแล้วครับนี่ รอดมาได้นะครับนึกว่าสิบ่ยั่งนะครับนี่ก็นี่ อ่านี่ก็เป็นแม่สาวนะครับนี่ลูก ลูกของโตหันนะครับลูกของ ก็เป็นเอื้อยของน้องมันนี่นะครับ เอื้อยของลูก ไอแซดหนึ่งหนึ่งหกโตหันนะครับ สีสันงามนะครับนี่หูคลิปหูโบดนะครับนี่ เป็นบยานกล้องนะครับ สวยทีเดียวครับตัวนี้ มันไผอยากได้กับมาต่อรองเพิ่นเอานะครับนี่แดงจึงเครื่องครับบ่มีหมองตีครับนี่ อันนั้นเป็นลูกผสมโตนะครับนี่เป็นใหญ่มาไว้คอกพี่แล้วครับ นะครับ แดงจึงคืงครับ โอ้โห ไอ้ก็งามครับถือว่าสมส่วนนะครับนี่ตัวนี้ นะครับ ครับ ใครอยากได้ก็มาหาเพิ่นแล้วครับอยู่กำจรชัยฟาร์มนะครับ นี่ครับแม่สาว ได้ขวบกว่าแล้วล่ะ อีกบ่กี่เดือนก็สิได้ผสมแล้วนะครับตอนนี้ มาเบิ่งตัวลำปีอีกรอบหนึงครับ ตัวลำปีนี่ก็ ตุ่ม ขนาดที่รุดเบิดแล้วล่ะครับเหลือแต่ ขนปงนะครับนี่ โอ้คิดว่าเพิ่นเพิ่นสิบ่รอดครับนี่ รุดตนงัวนะครับนี่รอดมาได้ ถือว่าปาฏิหาริย์อยู่ครับนี่ นี่ครับ เอาท่านนะครับฉีดยาท่าน เดี๋ยวคันงัวเพิ่นออกลูกหรือ น้อง มันนี่ของเฮาอายุ จักสี่ห้าเดือนก็สิมาอัปเดต ให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกเช่นเคยนะครับกับกำจรชัยฟาร์ม มื้อนี้สำหรับช่องโชควิเชียรฟาร์มก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโชควิเชียรฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ซะก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ